สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำริบบิ้นโบติดเข็มกลัด สำหรับติดไว้ทุกข์นะคะ หรือว่าไว้อาลัยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ถึง 3 นาทีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีริบบิ้นแล้วนะคะ ก็ตัดขนาดตามต้องการค่ะ ใช้เทปกาว2หน้าติดนะคะ แบบในคลิปได้เลยนะคะ ติดไขว้กันเฉยๆแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ อุปกรณ์ก็มีแค่เทปกาว2หน้าค่ะ ไม่ต้องเย็บเลย แล้วก็เข็มกลัดนี่นะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะ เราก็จะติดตัวริบบิ้นที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยลงไป ที่เข็มกลัดเลยนะคะ โดยใช้เทปกาว2หน้าเหมือนกันค่ะ ติดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ถึง3นาทีนะคะ ใช้งานได้เลย ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครพอจะหาริบบิ้นได้ก็สะดวกหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเหลือๆสำหรับ เหลือจากมัดผมให้คุณลูกสาวนะคะ หรือว่าไปตัดมาจากชุดที่เราไม่ใช้แล้ว แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ถึง2นาทีนะคะ ได้ริบบิ้นไว้ใช้งาน1อันค่ะ